Slow no, sure วันนี้ภารกิจของเราจะไปบ,บินชมนาเกลือโคราเหมือนเดิมคนแรกนักบินหญิงโคราเบกกี้ ภารกิจแรกนะครับวันนี้เนื่องจากข้างล่างรถติดเราก็ไม่รู้ว่ามันติดกันเพราะอะไรก็เลยให้เบ็คกี้บินสำรวจดู <got> ก็เห็นว่ารถ <'s> ขาออกนะครับ s <S ออกจากโคราชเนี่ยติดเส้นทางหลัก s <S มีการปรับปรุงซ่อมแซม s <S ก็เลยให้มาวิ่งทางคู่ขนานทางด้านซ้ายรถกระเบียดกันมานะครับ s <S ชะลอตัวแล้วกระเบียดกันมา แต่ตอนนี้มีการปรับใหม่ให้เบี่ยงเข้ามาอยู่ในเส้นทางหลักติดยาวเลยครับยาวรอบที่สองตามขึ้นไปครับเป็นบ้านดิต ดูจากท่าทางการบินข้างบนน่าจะมีลมพอสมควรครับแกว่งไปแกว่งมาข้างล่างก็ทยอยเทคออฟกันขึ้นมาเรื่อยๆครับส้มเหลืองลมนี้เป็นพุกพานเอ็ม Lunganum, believe you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collision they spread. I'll be great one day, going off of my meds. So I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the way. Jump off by then. patient, my mind, can hardly take it. I'm chasing a dream that I've for several ages of oh, making modern kingdom for the taking. เบกกี้กลับจากปฏิบัติภารกิจก็มาบินโูพาสให้เก็บภาพกันครับรีบแ no, no ลนดิ้งลงมาเปลี่ยนไม้เปลี่ยนร่มกันครับผมก็จะได้บินไปนาเกลือกับกลุ่มเขาพอได้ร่มก็รีบเทคออฟครับเพราะว่าเดี๋ยวจะบินตามเขาไม่ทัน ทอนโค้าเขออนุญาตแท่คออปให้สุดครับสันตีช่วงข้ามมิติภาพ ขย่วดีและเกินครับเหมือนวิ่งบนทางลูกลังแต่พอข้ามพ้นมานิ่งกริบเหมือนถนนลาดยางเลยบินตามเข้าไปเรื่อยๆครับยังไม่เห็นล้มข้างหน้าเลยก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆ เดินทางตามเข้าไปเรื <t ay> ่อยๆครับตอนนี้ก็ผ่านขอบขอบอำเภอขามทะเลศร เห็นข้างหน้าไกลๆเป็นถนนเส้นผ่านไปนั้นเป็น M6 ครับหรือว่ามอเตอร์เวย์เส้นทางจากหามามทะเลสอเข้าไปโคราช ก็เก็บภาพไว้ครับบ <don> ันทึก <never do S 1> ความเปลี่ยนแปลงในแต่และช่วงเวลา มีเส้นข้างหน้าเส้นหนึ่งก็กําลังก่อสร้างกําลังปรับปรุงอยู่ก็เป็นเส้นวงแหวนเห็นหมู่บ้านข้างหน้าแล้วครับน่าจะใกล้ที่หมายแล้ว everything I do so instinctive and so passionate every word I move so descriptive like an adjective I gotta vendetta against people who patented it being negative when you should be getting after it. ข้างหน้าที่เป็นบึงแล้วก็มีหมู่บ้านนั่นเป็นบ้านพันดุงสมาชิกบอกกลับได้แล้วเดี๋ยวจะมือซะก่อน ได้ภาพนาเกลือมาเป็นหลักฐานขอบคุณผู้พันเอ็มครับสามร่มก็เดินทางกันเร็วจี๊ดเลยครับ no, no tough, this, ถนนมิตรภาพ no, เริ่มเปิดไฟแล้วครับแสงสี ยามค่าคืนของถนนมองจากมุมสูงก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับรายงานสภาพจราจรนะครับการจราจรทั้งขาขึ้นขาล่องคล่องตัวครับแม้แต่พอมาถึงแถวนี้เอาแล้วครับกะเล้งอีกแล้วก็ทยอยแลนดิ้งกันครับเพราะว่า บินนนนนเลนานานล่่าไไมมมดด้้แววัหผมจอนโคราผู้ไม่เคยทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง เพราะว่าบินตามเกาไม่ทันแล้วครับต้องล้างท้ายตลอดส่วนสองร่มนี้บินเร็วแต่ลงที่หลังบินล้างถังฝากกดติดตามเพจโคราชสกายวิวและ u t u b e จอนโคราดด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม